ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะถือว่าเป็นปีทองของวงการบันเทิงไทยละครหนังภาพยนตร์ซีรีส์นะฮะส่งผลงานมาให้กับพวกเราได้ดูกันแล้วเราดารานักแสดงค่ะคุณผู้ชมณตอนนี้นะปัจจุบันนี้มากคุณภาพมากฝีมือเพราะเขามีการเรียนมีการฝึกนะฮะเรื่องของการเข้าถึงบทบาทต่างๆมาดูกันดีกว่า สิบสอง นักแสดงดาวรุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีใครบ้างเรารวบรวมมา สิบสอง คนนะคุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่คนแรกค่ะคนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าโด่งดังเป็นพลุแตกมากๆนะฮะนั่นคือน้องหลิงหลิงคองนั่นเองค่ะสาวคนนี้เคยฝากผลงานในละครไว้หลากหลายเรื่องของทางช่อง สาม เอส ดี นะฮะก็ดังเปรี้ยงป้างเกือบทุกเรื่องแหละแต่ที่มาพีคที่สุดค่ะคุณผู้ชมคะกับละครซีรีส์ใจซ่อนรักนั่นเองนะฮะ Secret of Us เนี่ยทำให้น้องหลิงหลิงเนี่ยแจ้งเกิดในฐานะดารานักแสดง Girl Love ที่โด่งดังมากๆไม่ใช่ดังแค่ประเทศไทยดังระดับโลกกันไปเลยทีเดียวนะฮะสำหรับหลิงหลิงคองก็ถือว่าเป็นปีทองของเขาพูดถึงหลิงหลิงแล้วต้องนึกถึงใครนึกถึงน้องออมค่ะใช่ค่ะน้องออมก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะคุณผู้ชมที่เป็นดาวรุ่งนะฮะเจิดฉายในปีนี้นะฮะและปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองของน้องออมเช่นกัน ปีนี้น้องสำเร็จการศึกษานะฮะเรียนจบเรียบร้อยแล้วปีนี้น้องมีผลงานในส่วนของซีรีส์สองเรื่องด้วยกันนะคะแล้วก็ในส่วนของผลงานอื่นๆโปรเจกต์อื่นๆเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กับผู้ชมทราบอีกอย่างแน่นอนแต่ที่แน่ๆค่ะมีออมก็ต้องมีหลิงหลิงมีหลิงหลิงก็ต้องมีออมค่ะถือว่าจับคู่กันไปเลยนะเป็นนักแสดงดาวรุ่งแห่งปีค่ะไปกันต่อค่ะผู้ชมค่ะฝ่ายชายกันบ้างน้องไมกี้ปณิธานค่ะเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มนะที่อนาคตไกลอย่างแน่นอนด้วย character นิสัยที่น่ารักนะคะรวมไปถึงเล่นโซเชียลเป็นและเล่นโซเชียลเก่งด้วยนะคะน้องไมกี้เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่แจ้งเกิดจากละครดวงใจเทวพรหมหลังจากนั้นค่ะก็เรียกว่าโชว์ฝีไม้ลายมือในหวานรักต้องห้ามตอนนี้หลายๆคนก็ถูกไมกี้ตกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะน่ารักจริงๆมีไมกี้แล้วต้องมีใครนะฮะน้องยดาค่ะก็ถือว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งแห่งปีนะฮะในฐานะนักแสดงแบบเต็มตัวเพราะก่อนหน้านี้จำได้ไหมคุณผู้ชมเราเคยเห็นผลงานของน้องในภาพยนตร์ร่างทรงมาแล้วแล้วก็โด่งดังมากๆทางช่องสามเนี่ยก็บอกว่าอู้คนนี้แหละอนาคตไกลอย่างแน่นอนจับมาเล่นละครแล้วก็โด่งดังในดวงใจเทวพรหมค่ะและปีหน้านะคะน้องยดาเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวค่ะที่มีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นละครนะคะและเชื่อแน่ว่าจะต้องปล่อยซิงเกิลออกซิงเกิลแน่แล้วก็เป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วยนะคะคนนี้เนี่ยมากฝีมือจริงๆค่ะไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งของเรานะคะนั่นคือ น้องอแมนด้าออฟดัมค่ะคนนี้เนี่ยแจ้งเกิดจากเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่นะคะหลังจากนั้นค่ะน้องอแมนด้าเนี่ยนะคะก็พลิกผันตัวเองมาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง สาม เอส ดี แล้วก็โด่งดังมากๆที่แจ้งเกิดเป็นพลุแตกเลยค่ะก็ในละครเรื่องรมซ่อนรักนั่นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะน้องอแมนด้าเนี่ยก็จะมีผลงานละครอีกมากมายให้เราได้เห็นกัน ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวในปีหน้าด้วยและอีกหลากหลายโปรเจกต์ที่น้องอแมนด้าเนี่ยนะคะจะทำแล้วก็จะพิสูจน์ฝีไม้ลายมือด้วยกับการขึ้นแท่นเป็น เอ็น ดี ค่ะ การประกวดนะคะ Miss แล้วก็ Mister Supranational นั่นเองค่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งสาวงามนะคะคนนี้โอ้โหต้องยกนิ้วให้นะคะมีกี่นิ้วต้องยกให้เท่านั้นเลยอิงฟ้าวราหะค่ะสาวคนนี้นะคะว่าที่ซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงของไทยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะฝีไม้ลายมือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์พิสูจน์ฝีมืออิงฟ้าเลยวิมานหนามค่ะหรือว่าซีรีส์ Girl Love อย่างหยดฝนกลิ่นสนิมอิงฟ้าก็ทำได้ดีมากๆหรือในปีที่ผ่านมานะคุณผู้ชมค่ะบางกอกคณิกาก็โด่งดังเป็นพลุแตกเช่นกันและเชื่อแน่ว่าอิงฟ้าเนี่ยจะมีผลงาน ชิ้นโบแดงให้เราได้เห็นอีกคนนี้เนี่ยเรียกว่าอยู่ในฐานะดารานักแสดงดาวรุ่งแห่งปีเลยก็ว่าได้ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะก็แจ้งเกิดเช่นกันนะฮะน้องชาเลตค่ะนาดารานักแสดงสาวคนนี้ค่ะโอ้โหโด่งดังนะฮะเล่นละครมาตั้งแต่เด็กแล้วและที่พีคจัดๆเลยก็คือในซีรีส์บางกอกคณิกาเนี่ยแหละทำให้น้องชาเลตได้เห็นฝีไม้ลายมือการแสดงลีลาการเต้นนะคะก็ถูกพูดถึงอย่างมากเป็นนักแสดงแห่งปีอีกคนค่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะกับน้องเซียงเซียงกันบ้างนะคะเซียงเซียงคนนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆทำให้เราได้เห็นฝีไม้ลายมือของเซียงเซียงมาโดยตลอดนะคะเซียงเซียงส่วนใหญ่จะเล่นละครเย็นละครกลางคืนเราก็จะแบบโอ้โหนานๆเราจะเห็นครั้งหนึ่งแต่ทุกครั้งที่เห็นน่ะน้องเซียงเซียงดังมากๆจริงๆค่ะอย่างล่าสุดในบทบาทในเรื่องทิชานะคะน้องก็ตีบทแตกแล้วก็ทำได้ดีพิสูจน์ฝีไม้ลายมือการเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกคนค่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะทางช่อง สาม เอส ดี กันบ้างน้องมิ้นท์รัญชรวี นางเอกคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆฝีมือการแสดงของน้องมิ้นเนี่ยนะโอ้โหสุดยอดมากๆและปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ชมคะละครของทางช่อง สาม เอส ดี นะฮะที่น้องมิ้นเนี่ยร่วมแสดงเนี่ยขึ้นแท่นนางเอกนะคุณผู้ชมอย่างต่ำๆ สามถึงสี่ เรื่องกันเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นนางเอกฮอตและเป็นนางเอกดาวรุ่งของช่อง สาม เอส ดี ค่ะไปกันต่อทางช่อง เจ็ด เอส ดี กันบ้างพระเอกหนุ่มคนนี้ก็ครองนะฮะเรียกเรตติ้งให้กับทางช่อง เจ็ด เอส ดี ค่ะนั่นคือน้องเบนสันติราษฎร์นะฮะหนุ่มคนนี้ หน้าหล่อนะคะและที่สำคัญพลิก character เล่นได้หลากหลาย character ด้วยเป็นอีกหนึ่งพระเอกอนาคตไกลอย่างแน่นอนค่ะไปกันต่อค่ะน้องเจฟชาเตอร์นะคะเราจะเห็นบทบาทของการเป็นนักร้องนะคะแต่บทบาทการเป็นนักแสดงก็ทำได้ดีมากๆกับภาพยนตร์วิมานหนามค่ะก็พิสูจน์ฝีมือของเจฟชาเตอร์เช่นกันในบทบาทของการเป็นนักแสดงดาวรุ่งนะคะก็ถือว่าปีนี้ก็เป็นปีทองและเป็นการพิสูจน์ฝีมือของเจฟชาเตอร์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเชื่อแน่ว่าปีหน้าเราจะได้เห็นผลงานหลากหลายผลงานของเจฟชาเตอร์อีกอย่างแน่นอนและคนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเทสไมลอนนะฮะหนุ่มคนนี้หน้าหล่อนะคุณผู้ชมแล้วฝีมือการแสดงก็มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกดาวรุ่งของทางช่อง สาม เอส ดี เลยก็ว่าได้นะฮะทั้ง สิบสอง คนอนาคตไกลอย่างแน่นอนเพราะฝีมือล้วนๆคำเดียวเลยคือฝีมือค่ะและที่สำคัญคือลมใต้ปีกคือแรง support แฟนคลับนะฮะร่วมกัน support ส่งกำลังใจให้กับน้องๆศิลปินคนที่เรารักจากดาวรุ่งจะกลายเป็นศิลปินคุณภาพศิลปินแถวหน้าของไทยอย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะและรอติดตามผลงานของน้องๆทุกๆคนด้วยเช่นกันค่ะ